สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับ ในหัวข้อ อาชีพเปลี่ยนชีวิต มีน้องคนหนึ่งถามมาบอกอาจารย์ช่วยดูให้หนูหน่อย หนูจะทำอาชีพอะไรดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น อาชีพเปลี่ยนชีวิต บอกว่าหนูทำมาหลายอย่างแล้วยังไม่ได้ดีเลยไม่ค่อย work อยากจะมาถามไพ่อาจารย์ว่า ให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยว่า อาชีพอะไรที่เปลี่ยนชีวิตหนูให้มันดีขึ้น ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะ แล้วมีคนถามว่าอาจารย์ใส่แหวนอะไร อยากรู้ว่าอาจารย์ใส่แหวนอะไร ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่แหวนเขาเรียกว่าแหวนโชคลาภ แฟนอาจารย์ซื้อให้ เขาบอกว่าใส่ให้ใส่จะได้ดูมีโชคมีลาภกับเขาบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ มันก็ ถามว่ามันคิดไปเองไหมมันก็ช่วยเหมือนเสริมพลังจิตให้เราอะงานก็ เข้าดีขึ้นอะไรเงี้ยลูกค้าก็มีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนี้แหวนนี้ ก็ใส่ติดนิ้วมาก็เหมือนเป็น ของขวัญแหละเราก็ใส่มาพอเขาเห็นเราใส่เขาก็ดีใจอะไรเงี้ยความรู้สึกทางใจ แต่ถามว่างาน โชคดีจริงไหมอาจารย์ก็งานก็ปีนี้ก็มาเรื่อยๆก็ดีขึ้น ลองดูลองไปหาใส่ดู เผื่อจะดีบ้าง นะแต่ถามว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจทำให้เราใส่แล้วเรา มั่นใจฮึกเหิม <laughs> ประมาณนี้คนให้ก็รู้สึกดีเราก็มีความสุข โอเค ชีวิต อาชีพเปลี่ยนชีวิตเหมือนเดิม อาชีพขอออก4ใบ ธุรกิจอาชีพเลข4 2 3 4ทีนี้เรามาเลยจับกลุ่มกันเลย1 2 3และ4 4ใบมาแล้วอ้าวเตรียมมีเพื่อนชวนเพื่อนมาทายกันมาลองเล่นกันดู ใครได้เบอร์ไหนอะไรยังไง ตรงหรือไม่ตรงทักทายมาบอกได้นะผมจะได้รู้ feedback ว่าไพ่ตรงไหม โอเค เลือกได้เลยครับ1 2 3และ4ของผมเลือกเบอร์4ถามว่าอาจารย์ทำไมต้องเลือกเบอร์4ก็เบอร์4มันไม่รู้สิ <laughs> บอกไม่ถูกอยากเลือกก็เลือกประมาณนี้ โอเคพร้อมนะ ใบที่1เริ่ม อาชีพเปลี่ยนชีวิต อาชีพที่ต้องทำเริ่มต้นใหม่ที่มันเหมือนต้องทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าไปสายอาหารก็ต้องเป็นอาหารทำใหม่อาหารทำสดใหม่ ของเสียของพังได้ธุรกิจของมือสองได้ แต่ผมมองว่าถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มันเริ่มใหม่มากกว่าของใหม่ๆขายของใหม่ๆบางคนอยากเปลี่ยนทีวีใหม่เปลี่ยนนู่นใหม่เปลี่ยนนี่ใหม่เลยหาของใหม่มาเสริม พวกเฟอร์นิเจอร์พวกรถใหม่ก็ได้นะ ขายรถใหม่หรืออุปกรณ์แต่งรถใหม่ๆอะไรประมาณนี้ อะไรใหม่ได้การเปลี่ยนอะไหล่วงการธุรกิจพวกอะไหล่ยนต์อะไหล่ รถอะไหล่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ก็ได้พวกงานอะไหล่ งานที่ต้องมีการเปลี่ยนการซ่อมอะไรพวกนี้ทำให้มันดูใหม่ก็ได้ประมาณนี้ โอเคใบที่หนึ่งนะประมาณนี้ ใบที่สอง อาชีพเปลี่ยนชีวิต ขายน้ำเลยอันนี้ต้องขายน้ำเลย น้ำชงน้ำปั่น ประมาณนี้เกี่ยวกับเครื่องดื่ม คุณต้องทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มใบที่สอง อาหารประเภทเครื่องดื่ม หรือถ้าหนูไม่ชอบอาหารล่ะสายออกกำลังกาย เพราะเกี่ยวกับงานที่ต้อง งานออกกำลังกายได้งานนวดก็ได้ใช้แบบว่าสปาน้ำบำบัดอะไรประมาณนี้ได้ โอเคต่อไปใบที่สาม เป็นงานที่เกี่ยวกับวิจัยทดลองงานวิจัยงานทดลองงานรีเสิร์ชอะไรประมาณนี้ ต่อไปใบที่สี่ เนี่ยที่ผมเลือกไว้นะใบที่สี่ งานปกครอง งานเกี่ยวกับการบริหารงานการจัดการ งานต่างประเทศได้งานเกี่ยวกับพวกแมสที่เป็นพวกงานต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่ใบที่สี่เนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับพวกงานบริหารการจัดการการปกครองประมาณนี้มากกว่าผมเลือกเบอร์สี่ เพราะฉะนั้นงานที่ผมจะต้องทำและเปลี่ยนชีวิตคืองานที่เกี่ยวกับ บริหารจัดการความคิด ถ้าเป็นแนวนี้นะพูดสวยๆหน่อยก็ งานจัดการบริหารความคิดใส่ความคิดใหม่ๆเปลี่ยนแปลงความคิดของคน อะไรประมาณนี้ให้ความรู้ได้ไหมได้งานเพราะว่าเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่คือการสื่อสารให้ความรู้ได้ให้ความรู้ความเข้าใจทางความคิด นี่คืองานของผมเบอร์ที่สี่ โอเคนะ โอเคจบคลิปนี้สำหรับอาชีพเปลี่ยนชีวิต ใครอยากให้ทำเรื่องอะไร ลงคอมเมนต์ลง มาที่ คลิปได้เลยแล้วเดี๋ยวผมมาจัดการทำให้ส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ